ครับผมวันนี้ก็นะ จะมารีวิว Nina วันนี้ได้เล่นฟรี ก็เลยจะมาลองรีวิวเล่นดู ก็ ก่อนที่จะอัดคลิปก็ลองเล่นมันนิดหน่อยแล้ว ซึ่ง ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นตัวที่แบบไม่น่าจะเล่นได้จริง แต่หลังจากที่ลองเล่นดูโหแม่งโคตรโหดเลยครับคุณผู้ชม จาก skill passive นะครับ เรามาแนะนำตัวละครตัวนี้ก่อนนะ skill passive เนี่ย ตี ธรรมดา แล้วจะเหมือนกับว่า buff ให้ตัวเองนะครับผมก็คือเพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์ หก วิ แต่ถ้าคุณตีครบ สาม ครั้งเนี่ย up to three stacks ก็คือจะทำให้ physical power นะครับ แล้วก็ movement speed เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามวิ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไงคือต้นเกมตัว support หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการวิ่งเร็วแล้วก็ตีแรงนะครับ คือตีจนกระทะแบนนะครับ ตีคนหัวบุบแน่นอน ต่อมาก็ skill แรกนะครับ skill แรกก็คือฟาดด้วยกระทะนะครับ จะทำให้ศัตรูที่โดนฟาดเนี่ยครับ จะเป็น knocking back ก็คือกระเด็นถอยหลังไป ซึ่ง เหมือนจะไม่มี stun หรือไม่มีไม่มีอะไรที่แบบหวือหวานะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่าจะเป็น skill เดียวในเกมนี้ตอนนี้นะครับ ที่ลด attack power ของฝ่ายตรงข้าม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนอัพเต็ม แล้วก็ลด move speed ลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองวิเหมือนกัน อันนี้ สองวิ ครับ ท่าที่สอง fast food ก็คือปาอาหารลงพื้นครับ เป็นปลาพวกจะเป็นไม้บาร์บีคิว ซึ่งท่าเนี่ย ถ้าจังหวะที่จะต้องใช้จริงๆสำหรับผมแนะนำก็คือ ตอนที่เราโดนไล่แล้ว เราไม่มีเวลาเติมเลือด ก็คือปาปุ๊บเลือดเด้งนิดเดียวจริงๆ แต่ความสามารถจริงๆก็คือ move speed บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามวิ ทุกเลเวล เอาไว้หนึ่งติดตัวไว้ผมว่าดีมาก skill นี้คือ สาม วิแน่นอน skill ต่อไป sticky desserts ก็คือปาเค้กของหวานนี่ครับ ลงไปที่พื้นทำ damage แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งกระเด็น push them back แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของอีกฝ่ายหนึ่งตามเลเวลที่อัพ อัพเต็มจะลดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตัวของหวานเนี่ยมันจะอยู่ที่พื้นที่เราปาไว้อะ สี่วิ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆของหวานนั้นนะ จะลด movement speed ลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความเร็วในการโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเต็ม ไฮไลท์ของตัวละครตัวนี้เลยครับก็คือ Ultimate skill ท่าไม้ตายของตัวละคร Fantastic Dish skill เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ผมเป็นแค่แบบเรียกอาหารขึ้นมาหนึ่งกอง Distract ฝ่ายตรงข้ามก็คือดึงดูดความสนใจศัตรูที่อยู่ในเขตของอาหารนั้น สองจุดห้า วิ ซึ่งเหมือนจะไม่มีอะไร แต่เดี๋ยวไปดูใน gameplay ดีกว่าว่ามัน wombo combo ยังไงกับตัวนี้นะครับ
The Royal Crown.
ก็เอาตั้งแต่ลงมากันเลยนะครับผม ก็เก็บของปกติ ผมเลือกอัพ skill แรกก่อน เพราะว่ามันมี knockback นะครับ อ๋อ พลาดนะครับหนึ่งช็อต แต่ไม่เป็นไรครับ ความโหดจริงๆของมันเนี่ยครับ buff ติด buff ติด เห็นไหม buff buff ติด กระทะเรืองแสง เราเดินตีเขาแรงมาก นี่ตีธรรมดาหนึ่งร้อยนะครับ แต่เราลองรอดูตอน buff ติดนะครับ จะตีเท่าไหร่ เดินติด อ่ะ buff ติดแล้ว ติด skill สองร้อยสี่สิบตีธรรมดาหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ จากหนึ่งร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบทันทีเลย นะครับเลเวลแรกโซโล่ตัว carry ง่ายมาก รอบนี้ผมเลือกอัพไปเป็น skill สองครับ เพื่อ เอาไว้จุกหนีหรือเอาไว้ไล่ มากกว่า เจอแค่ตัว support ยิงไกลแล้วก็อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มากครับ skill เขาจะเยอะกว่า ให้เขาตีกันก่อน โอเค น่าจะ lag นะครับคนนั้น เราก็เลยเลือกตีคนนี้ก่อน ไม่โดนนะครับ โอเค ท่าสามใช่ไหมมันจะเล่นกระเด้งกลับมาทำให้เขาติด slow ด้วย แล้วก็ปรับท่าสองเดินตีนะครับ ปรับติดเดินตีโยกเลย ไม่โดนครับ ก็เดินตี
The magnetic field will be activated soon.
จุกหน่อยนึง เพราะว่า เขาค่อนข้างจะยิงเร็ว นะครับให้เขาติดเด้งมา buff นะครับ ผมสังเกตจะมี buff เด้งเลือดก่อนเข้า เพราะว่าเราจะได้ตีเร็ว พอประชิดตัวปุ๊บ เราก็สามารถที่จะตีเพื่อที่จะเอา buff ต่อได้เลย คร่าวๆนะครับ เวลาเราเล่นต้นเกม อันนี้คือในโหมดโซโล่ อย่างนี้ไปดู gameplay อื่นๆกันดีกว่า ก็หลังจากได้ของมา นิดหน่อย ตามสภาพตามเกมโซโล่นะครับ ก็แนะนำให้มาฟาร์มก่อน ก็คือนีน่าเนี่ยนะถ้ามีคนแล้วก็ออกมาหน่อย เห็นไหมครับ monster จะติด slow เราเป็น skill หมู่ทั้งสอง skill ที่เป็น damage หลักทำให้เวลาเล่นโซโล่ครับ เราฟาร์มง่ายมาก เวลาฟาร์มผมแนะนำให้ฟาร์มเป็นกองใหญ่นะครับ มันจะคุ้มค่ากับการใช้ skill มากกว่า ก็ตีมอนฟาร์มไป เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามีคนแถวนี้ใกล้ๆ เราก็ระวังระวังเขาบวกกันอยู่ ของม่วงของม่วง
The magnetic field will be activated soon.
เราต้องอย่าลืมว่า based on เราเป็น support นะครับ เราต้อง หาจังหวะโอกาสนิดนึง เราไม่บวกใครตรงๆนะครับ ยากครับ เพราะบวกตรงๆ แต่ถามว่า
The magnetic field is now active.
ตอนช่วงเนี้ยหนึ่งถึงสิบเนี่ยผมว่ามิงน่าเก่งมาก นะครับ นะครับ เป็นคอมโบเลย คือตีให้กระเด็นก่อน แล้วก็ ให้เขาเด้งกลับมาด้วย Desert แล้วเราก็ตีธรรมดา จนได้ buff แล้วก็ท่าสอง เดินไล่ทุบเลยครับ ก็จะเล่นประมาณนี้เวลาสู้คนครับแต่
เฮ้ย
The magnetic field is now active.
เฮ้ย เฮ้ยอีกที่นึงมา ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ซ้อนแน่นอนครับผม วางพิษแล้วก็ปาของ อ้าว แชมป์เฉยเลย งงเลย ยังไม่
Champion of
ยังไม่ทันทำอะไรเลย ก็ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ